คลิปนี้เรามาดูวิธีการ วัดแล้วก็ออกขนาดแบบของแพทเทิร์นตัวปิ๊กแป๊กตลับแป้งนะคะว่า เราจะสร้างแบบมันยังไงของปากแต่ละขนาดอันเนี้ยต้นฉบับมันจะเป็นเก้า เก้าเซนเนี่ยค่ะแต่ทีนี้เราจะมาลองทำในของส่วนของเจ็ดเซนดูบ้างเห็นไหมคะมันจะเล็กกว่า ทีนี้เรามาดูวิธีทำกัน วิธีวาดกันก็จะมีสายวัดที่เราต้องใช้แล้วก็ไม้บรรทัด ค่ะ โอเคเอาทีนี้เรามาเริ่มกัน เวลาวาดเนี่ยเราก็เอานำตรงนี้ตัวนี้มันจะประมาณ เวลาเราวัดเนี่ยเราวัดจากปากมันอย่างนี้นะคะนี่เราดูจากตรงนี้ ก็คือตรงนี้จากอันนี้ เห็นไหมคะเจ็ดเซน วิธีดูอ่ะทีนี้พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็มาวางนี้ วาง แล้วเราก็วาดนี่นะคะวาด วาดจากขอบด้านนอกนี่นะคะปึ๊บปึ๊บวาดลงมา นี่ค่ะไม่ใช่ด้านในนี้นะคะด้านนอกวาดออกมาวาด แล้วก็วาดเสร็จปุ๊บเราก็มาลากเส้นล่าง ให้มันเป็นครึ่งวงกลมอ่าเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ตัดค่ะใช้กรรไกรเนี่ยตัดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ ถ้ากระดาษเนี่ย ถ้าเราไม่ไม่มีตัวเทมเพลตที่เป็นพลาสติกเนี่ยเราใช้เป็นกระดาษแข็งนิดนึงก็ได้ค่ะเพื่อที่เราจะสะดวกในการที่เราวัดด้านข้างทีนี้พอเราได้ตัวมาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าด้านข้างความยาวของด้านข้างเนี้ยเนี่ยคือความยาวของไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยตรงนี้ถึงตรงเนี้ยมันเท่าไหร่เราก็ดูจากตรงนี้ก็คือนำตัวที่เราตัดเนี่ยค่ะมาวัดใช้สายวัดเลย เวลาวัดเนี่ยนะคะอย่าวัดประมาณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะคาดเคลื่อนได้ง่ายมันจะไม่ไม่ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะให้เราวัดจากตรงนี้เลยเนี่ยค่ะขอบด้านนอกคือวัดจากของจริงของเขาเลยแล้วเนี่ยวัดไล่มาอย่างนี้อ่า เห็นไหมคะก็จะตกที่สิบสองเซนคือตรงนี้ปึ๊บเราก็จดไว้ก่อนสิบสองเซนใช่ไหมคะ อ่าสิบสองเซนละทีนี้เราก็มาดูซิไอ้ตรงขนาด เราอยากได้ไอ้ความกว้างตรงเนี้ยมันเท่าไหร่สมมุติว่าอันนี้คือมาตรฐานมันก็คือห้าเซน ห้าเซนนี่คือเป็นขนาดมาตรฐาน มาตรฐานของเขาเลยนะคะห้าเซนทีนี้เราก็มาดูพอเราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเราตรงตรงกว้างตรงเนี้ยเราอยากได้ห้าเซนเราก็วัดลงมาห้าเซน ก็คือวัดจากตรงนี้ลงมาปึ๊บห้าเซน นี่เห็นไหมคะก็จะได้ครึ่งหนึ่งนี้ตรงนี้ละ ตรงนี้ก็คือห้าเซน นี่อันนี้คือจะเป็นด้านหน้า แต่อันนี้ก็คือตรง ด้านหลัง เดี๋ยวทีนี้ก็จะมาเป็นส่วนของก้นตรงนี้แหละที่มันจะต้องพับลงมาเห็นไหมคะมันจะเป็นสามส่วนคือด้านนี้ปุ๊บลงมานี่แล้วก็เข้ามานี่แล้วก็ก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะตัวที่เราที่เราตัดออกมาจากด้านหน้าปุ๊บแล้วก็วางลงไปเห็นไหมคะอ่าอย่างเงี้ยมันก็จะได้เป็นตัวด้านนี้แหละ เราก็วาดลงไป เนี่ยง่ายๆค่ะ ถ้าเพียงแต่ว่าเรารู้หลักวิธีที่จะทำแค่นั้นเองอ่ะเห็นไหมคะ เราก็ได้แล้ว หน้าหลังแล้วก็ก้น ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของมันละ ทีนี้ด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยจำไว้ว่า ตรงนี้ห้าเซน มันก็ต้องเท่ากัน ห้าเซนเราก็ตีอ่ะห้าเซนวัดไปเลยตรงนี้ใช่ไหมคะห้าเซนก็คือจะต้องเอาส่วนของตรงเนี้ย ด้านด้านตรงเนี้ยขอบเนี้ยมาต่อกันกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นด้านข้างสองข้างนี้มันต้องเท่ากัน ก็คือห้าเซนใช่ไหมคะเราก็วาดเป็นนี้อ่ะห้าเซน ความยาวที่เราวัดจากไอ้ตรงเนี้ยเมื่อกี้ก็คือสิบสองเซนคืออันนี้อ่าเราก็ลากมาสิบสองเซน ปึ๊บสิบสองเซนนี่นะคะจากนี่แล้วก็มานี้ อ่าแค่นี้ก็จะได้เป็นความยาวของด้านข้างเห็นไหมคะแค่นี้เองค่ะง่ายๆจากตรงนี้ลงมา นี่ลงมานี่เห็นไหมคะก็จะได้แล้วก็คืออันนี้เป็นขนาด ของเจ็ด ซี เอ็ม ค่ะแค่นี้เองเห็นไหมคะไม่มีอะไรที่มันยุ่งยากเลยเพียงแต่เรารู้หลักแค่นั้นเองส่วนขนาดอื่นๆเราก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันทุกอย่างเลยอ่าสมมุติว่าแปดเซนเราก็เอาแปดเซนวางปุ๊บวาดลงมาเสร็จแล้วขั้นที่สองก็คือตัดพอตัดเสร็จปุ๊บเราก็วัดเลยว่าความกว้างของมันเท่าไหร่อ่าวัดลงมาปุ๊บได้สิบสองเซนเอาจดไว้สิบสองเซนตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยตรงที่เป็นในส่วนของตรงนี้ค่ะความกว้างเนี้ยเรากำหนดเองได้นะคะเราต้องการกว้างมากกว้างน้อยก็คือกำหนดไปเลยเอาห้าเซนก็ห้าเซนถ้าเราเจ็ดเซนก็คืออ่าตรงนี้เป็นเจ็ดเซนตรงนี้ก็ต้องเป็นเจ็ดเซนก็คือเท่ากันไอ้ความยาวตรงนี้ก็คือส่วนของของตรงนี้ที่เราวัดออกมาก็คือด้านนี้ นี่วัดออกมาก็จะเป็นความยาวนะคะก็แค่นี้เอง สำหรับตัวปากโค้ง อ่าทีนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูปากเหลี่ยมกันว่าวิธีวัดทำยังไง เรามาดูในส่วนของปากเหลี่ยมกันบ้างเมื่อกี้เราได้ปากโค้งแล้วเนาะอ่ะมาดูปากเหลี่ยมปากเหลี่ยมนี่นะคะ เราก็วัดเหมือนเดิมดูซิว่าปากมันเท่าไหร่เราก็วัดมาอันนี้ถึงอันนี้สิบเซนเห็นไหมคะตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือสิบเซนอ่ะทีนี้เราวาดเลย วาดจากตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราวาดขอบด้านนอกนะวาดลงมาปึ๊บ อ่าวาดลงมา ให้มันถึงถึงตรงนี้เลยตรงขอบตรงนี้ โอเค แล้วเราก็วาดมาทางนี้ ตีเส้นให้เขาเท่ากันอ่าพอเราได้ส่วนของนี้แล้วทีนี้เราก็ตัดเลยใช้กรรไกรตัดแต่ทีนี้ในส่วนของความเขาเรียกอะไรอะความกว้างของปากตรงเนี้ยมันจะสั้นเพราะฉะนั้นเราต้องต่อออกมาอีกนิดนึงเพื่อที่เวลา มันจะได้กว้าง เพราะว่าถ้ามันสั้นตรงเนี้ยเวลาฐานที่เราพับขึ้นเนี่ย เห็นไหมคะมันมันสั้นส่วนโค้งมันจะไม่ได้สัดส่วนมันจะคว่ำ มันต้องตรงนี้ต้องยื่นออกไปอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มความยาวออกมาอีกนิดนึง ก็คือเราอาจจะเพิ่มตามที่เราต้องการก็ได้ค่ะอ่ะอันนี้อันนี้คือพอเราตัดออกมาเสร็จแล้วเราเพิ่มความยาวออกมานิดนึงอ่ะความยาวเราต้องการที่เจ็ดเซนติเมตรเราก็ตัดให้เท่ากับเจ็ดอันนี้มันเท่าไหร่ วันนี้มันแค่สี่ครึ่งเห็นไหมคะมันจะสั้นมากเราก็เพิ่มมาอ่ะสักหกก็ได้หกหรือเจ็ดเอาเจ็ดแล้วกันเนาะเจ็ดมา เราก็วาดมาวาดต่อลงมา โอเคแล้วเราก็ตัดเพื่อตัดออกมาเป็นลักษณะนี้ให้ได้ในส่วนของอันนี้ก่อนเราจะได้วัดด้านข้างใน ที่สำคัญที่เราจะต้องตัดออกมาก็เพื่อที่เราจะวัดด้านข้างนะคะอ่ะทีนี้เรามาวัดด้านข้างดูว่าด้านข้างเราเท่าไหร่ก็เช่นเดียวกันทำเหมือนกับตัวปักโค้งเลย วัดมาเวลาวัดน่ะอย่าวัดแบบนี้นะที่เคยสอนมันจะไม่เสมอมันมันจะกะระยะไม่เป๊ะนี่วัดจากขอบนี้เลยถ้าเป็นเทมเพลต เป็นพลาสติกเนี่ยมันจะดีนิดนึงเพราะเราสามารถวัดได้เป๊ะเลย หรือว่าใช้กระดาษแข็งหน่อยก็ได้ค่ะไม่ต้องถ้าเราแบบงบเราไม่ค่อยมีหรืองบน้อยมันไม่จำเป็นเราก็วัดมาเห็นไหมคะ อ่ายี่สิบสามเห็นไหมคะพอดีเป๊ะเราก็จดไว้ก่อนยี่สิบสาม อ่าพอได้ยี่สิบสามแล้วทีนี้เราก็มาดูไอ้ส่วนของตรงที่ความกว้างตรงนี้เราอยากได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราดูให้มันเหมาะสมกันนะคะเรากะเอาอย่างเงี้ยห้ามันก็จะเล็กไปเอาสักหกเซนเนาะเพราะว่ามันกว้างฐานมันกว้างกว่าอันนี้มันสิบอันนี้มันเก้าแล้วก็คือเราเพิ่มไปทีละเซนนะคะ อ่ะแล้วก็มาเป็นหก ด้านข้างเมื่อกี้มันห้าเราเอาสักหกพออ่ามันจะได้ balance กันคือดูเวลาที่เราจะเพิ่มเนี่ยเรากะให้มัน balance กันด้วยนะคะไม่ใช่ว่า คือจะเพิ่มมากเพิ่มน้อยเนี่ยเราต้องดูด้วย เพิ่มไปทีละเซนค่ะอ่ะทีนี้เราก็ได้ด้านหน้าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นด้านส่วนของด้านหลัง ด้านหลังที่เราเพิ่มก็คือหก ซี เอ็ม วาดลงมา อ่าทีนี้พอได้หน้าเสร็จใช่ไหมเราก็ให้ตัวที่เราตัดเนี่ยกลับด้านมาเป็นด้านหลัง แล้วเราก็วาดเห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะ หลักการง่ายๆเห็นไหมคะก็จะได้แล้วในส่วนของตรงนี้ทั้งหมดเห็นไหมคะ จะเท่ากันก็จะเป็นหน้าหลังอ่าทีนี้เราก็มาดูในส่วนของความอ่าความความยาวกับความกว้างของด้านข้างก็เหมือนกับตัวนี้เช่นเดียวกันแล้วก็ อันนี้เราหกเซนใช่ไหมคะเราก็ต้องวัด วัดเป็นหกเซน แป๊บหนึ่งอ่ะเราก็ เราก็วัดอ่ะเป็นหกเซนเราตีหกเซนก่อน เพื่อที่จะหาด้านข้างอันนี้หกใช่ไหมคะเอออ๋อขอโทษที อันนี้หกนะคะเราก็ตีมาหก ปึ๊บ อันนี้ด้านข้างที่เราวัดไว้คือยี่สิบเอ่อความยาวที่เราวัดจากปากของมันตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้รอบนี้ก็คือยี่สิบสามอ่ะเราก็เอาลงมายี่สิบสาม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม้บรรทัดรุ่นนี้มันไม่ทำเซนไว้ข้างนอกมันทำด้านใน ดูสิคะเราตีมันตียากมากเลย ทำเอาไว้ข้างนอกเพื่อ อืมไม่เข้าใจกับมัน ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ แต่ก็ยังใช้มันอยู่เนาะ <laughs> อ่ะยี่สิบสามเห็นไหมคะพอถึงยี่สิบสามปุ๊บ แล้วก็วัดอันนี้สมมติว่ามันได้ยี่สิบสามแล้วกันเนาะเพราะว่ามันสุดละอ่ะเราก็ได้แล้ว อันนี้ก็คือความยาวก็คือหกใช่ไหมคะตรงนี้หก ซีเอ็ม ก็คือตรงนี้ตรงนี้ความยาวนี่มานี่ ก็คือยี่สิบสาม ซีเอ็ม เท่ากับตรงนี้ที่เราที่เราวัดไว้ก็คือตัว ขอบปากกระเป๋านี้ทั้งหมดคือยี่สิบสามแล้วก็เอามาเป็นความยาวหกก็คือด้านข้างของนี้เท่ากันเนี่ยค่ะแค่นี้เองหลักการง่ายๆสำหรับการวาดตัวปิ๊กแป๊กตลับแป้งของส่วนในส่วนของโค้งและในส่วนของ สี่เหลี่ยมนะคะโอเคเพื่อนๆลองไปหัดวาดกันดูนะคะถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ inbox มาถามได้ค่ะ โอเคค่ะแล้วเจอกันคลิปถัดไปบ๊ายบาย